อันนี้เป็นคันแรกรุ่นแรกคันแรกครับ All New Isuzu หนึ่งจุดเก้า ครับ Turbo Standard ปาก สี่สิบสี่ มิลนะครับ Isuzu race spirit สนามที่สองครับ คันนี้ครับจากช่างพีเสนาครับ
แม่รู้สึกว่า
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับธีรพงษ์สายทองครับ ทีซีครับทีมเสนาครับ
อ่าสวัสดีครับน้องเอปทุมก็
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับธีรพงษ์สายทองครับทีจีครับช่างทีมเสนาครับ
วันนี้มาจากเสนาเลยช่างพีใช่ไหม
อ่า
หนึ่งเจ็ดเก้าหก
รู้ไหมว่า ยางแตก มันว่า ไม่เอายางไปเพราะอะไร ล้อ
สิบสองสาม
ล้อแตกกระทะแตก
สามหนึ่ง
สิบสองจุดสามสามหนึ่งครับ
ร้อยแปดสิบเก้า
เชิญครับหนึ่งศูนย์เจ็ดครับชาตินนท์ไทยภักดีครับ
ตอนนี้ครับจากเบิร์ดหลักห้าครับ
ซีซีทีวีไอทีโปครับเบิร์ดหลักห้าครับอยู่ไหนครับเชิญครับอ๋ออยู่นี่ขยับตัวอีกทีเชิญครับ
สะสม ขอบคุณมาก
ทิ้งนายทิ้งนายทิ้งนาย
ด้วย
อ่าส่วนน้ำเชื่อมเบิร์ดหลักห้าครับ
นานๆจะเจอช่างเบิร์ดเล่นบุญเล็กสักที
ก็เห็นได้ยินข่าวซุ่มซ้อมไว้จะสมดังใจหรือไม่ครับ
ไม่รู้วันนี้มาหรือเปล่า
น่าจะต้องมาเพราะเดี๋ยวต้องมาช่วยกันเช็คน่าจะ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
สิบเอ็ดครับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดครับ น่าจะอยู่ในเวทสิบเอ็ดหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดเก้าครับออกหลุดลายไปเลยครับ
สิบเอ็ดเก้าสองหนึ่งครับสิบเอ็ดเก้าสองหนึ่งครับเป็นการวิ่งรันแรกครับ
มาครับคันต่อไปครับรัชตะราศีเกตครับ
ร้อยแปดสิบแปดครับ อันนี้ครับจากแบงค์คลองสามครับหนึ่งจุดเก้าสี่สี่มิลครับ
สุริยา สุริยาเย็นสุขครับจากโลกอาชีพตลาดไทยครับคนขับโดดขึ้นรถได้เลยนะครับโดดขึ้นรถได้เลยนะครับ และก็คันต่อไปจะเป็นเทพพิทักษ์ส่งเสริมนะครับจาก เบียร์ตลาด เอ็ม ห้าสิบหก นะครับขึ้นรถได้ ปัญหาในเรื่องมีคุก
ก็รู้ครับว่าจะ
แต่แต่
แต่ไงพี่
คันนี้
อ่ะฮะหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย
ทำเวลา
มาครับแบงก์กองสามมาหกจุดเก้าลิตรครับตั้มมอนเตอร์ครับ
นะครับแต่ท่านไม่เข้าก็ไม่เป็นไร
ไม่จริงๆแล้วก็พูดได้
หนึ่งหกสี่เจ็ดครับ หกสิบฟุตหนึ่งจุดหกสี่เจ็ด
และดูเวลาครับ สิบเอ็ดจุด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดสี่สามสามครับสิบเอ็ดสี่สามสามครับหนึ่งหกสี่เจ็ดครับแบงค์กองสามร้อยเก้าสิบสามครับ
โอ้สี่ สามสามครับเวลาสนามที่แล้ว ยังดีกว่า วิ่งไว้ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ
รู้สึกว่าท้ายจะไม่เร็ว
ถูกต้องครับมาดู ตอนนี้ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับคุณจิตจิตธนนามครับจากทีมงานเอกโทนครปฐมครับ
จำไม่ผิดนะครับ
อันนี้คนละคัน
คนละคันใช่ไหม
ใช่อันนั้นแคมป์อ๋อ
เอาละครับ จะเข้าคู่จะเอาเข้าเดียวก่อนก็ได้เอาทีละคันทีละคันไม่เป็นไรแต่เข้าคู่อย่างนี้ได้โอเคจะได้ไว
เรา อ่า standby รอ standby รอ
ใช่จะได้ไม่ต้องมาแบบเอ้ยคันนั้นเข้าอันนี้เอานะครับอย่างเงี้ยโอเคครับถอยหลัง
อ่า
หนึ่งเจ็ดห้าสี่ครับจากพี่เอเทอร์โบครับ เทอร์โบสี่สี่มิลครับ
และดูเวลาครับ
สิบเอ็ดแปดเก้าแปดครับสิบเอ็ดแปดเก้าแปด
สิบเอ็ดแปดเก้าแปดครับ อันต่อไปครับเชิญเลยครับเทพิทักษ์ครับเทพิทักษ์ส่งเสริมครับเอาวิ่งไปวิ่งก่อนเอาเอาลูกมาก่อนเลยครับ
ร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวดูครับคันนี้จากโลดอะไรซิ่งครับ ชูดชูดไปก่อนครับ
เก้าห้าครับ
สิบเอ็ดเจ็ดเก้าห้าสิบเอ็ดเจ็ดเก้าห้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด
มาคันต่อไปครับเชิญ เบียร์ตลาด เอส ห้าสิบ
Track A ครับแบงค์บ้านนาครับส่วน track
สวนในวัดพัทยาบายแบงค์บ้านนานครนายกครับ
B ครับอูเบียกาลาดครับ หนึ่งเจ็ดห้าสามหนึ่งหกห้าหนึ่งครับ
คู่ และดูเวลาครับตั้งเวลาเดิมได้หรือไม่ครับ สิบเอ็ดจุดสามที่ได้ทำดีไว้สิบเอ็ดสี่จุดหกห้าครับ
สิบเอ็ดสี่เก้าศูนย์ครับสิบเอ็ดห้าสามเจ็ดครับ
โอ้โหครับ
ร้อยเก้าสิบห้าเอ
เดี๋ยวรอดูรันที่สองครับน่าจะยังไม่ออกอาวุธเต็มๆครับ
ร้อยเก้าสิบสามบี ครับ สิบเอ็ดสี่เก้าศูนย์
คันต่อไปครับเชิญเลยครับคันต่อไปเชิญเลยครับพรเทพครับพรเทพใช่ไหมพรเทพต้องออกเลยครับ
สิบเอ็ดห้าสามเจ็ดครับ คันนี้ครับนับอะไรซิ่งครับอยุธยาครับ แท็กบีครับจากแบงค์มะนาว อันนี้น้องชายครับครับ
เทคซัส โอ เอ็ม พี พัทครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก
แบงค์บุรี
หนึ่งเจ็ดหกหกครับ
นาโนทูเท
บี แบงค์มานาสิบเอ็ดสี่เจ็ดแปดครับสิบเอ็ดสี่เจ็ดแปดครับ บี ครับสิบเอ็ดสี่เจ็ดแปด
ใช่ครับ และดูเวลาของ
ร้อยเก้าสิบห้าครับ track A นับอะไรครับร้อยเก้าสิบห้าครับหนึ่งเจ็ดหกหกสิบเอ็ดหกสองศูนย์ครับสิบเอ็ดหกสองศูนย์
น้ำครับ น่าจะเป็นห้า สิบเอ็ดหกสองศูนย์ครับโอ้ยนี่เวลาครับ พี ดี เซเรซิ่งช็อปปินเทโบ
track A ครับอูเอแม่กองครับจิวท่อซิ่งครับส่วน track B ครับ
ตั้มมอเตอร์ เอเอสกลาดครับ
ปิงเทอร์โบซิ่งครับเอเอสกาลาดครับ
ในรันแรกครับกำลังจะครบแล้วนะครับใคร
ตั้มมอนเตอร์
โอ้เอาละครับ
หนึ่งหกสามเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าครับ
หกสามครับ
หนึ่งหกสามเก้า track A นะครับ
และดูเวลาครับสองพันครับ จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับโอ้สิบเอ็ดห้าครับกับสิบเอ็ดแปดครับ
B สิบเอ็ดห้าหกหนึ่งครับ B สิบเอ็ดห้าหกหนึ่ง สิบเอ็ดแปดหกหนึ่ง track A ครับ
เพราะฉะนั้นครับหัวตารางน่าจะอยู่ในเวทสิบเอ็ดจุดสี่ครับหลังที่สองพร้อมแล้วก็เชิญครับ
ร้อยแปดสิบห้าร้อยเก้าสิบสี่ครับ อันนี้เป็น run ที่สองนะครับจาก ช่างพีเสนาครับ ที ซี ครับ เป็น run ที่สองในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า Turbo Standard ซี ซี ครับ
เป็นคมกิจอินทรนามครับทีมงานเอทโบนครปฐมครับวิ่งคู่กับหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งสามครับ สายโซนครับ เป็น
อันนี้น่าจะเป็นร้านที่สองนะ
ร้านที่สองนะครับนี่เข้าสู่ร้านที่สองนะครับนะครับเพราะว่าร้านแรกวิ่งไป ลงไปแล้ว
นะ ไปหาก่อนน่าจะเป็นไอ้
อ่า
แบงค์
ดูครับจากพี่เอเทอร์โบ track A ครับส่วน track B ครับช่างพีครับเป็น run ที่สองนะครับของ หนึ่งจุดเก้าสี่สี่ มิลครับ หนึ่งเจ็ดเก้าสองหนึ่งหกเก้าแปดโอ้โหสับเกียร์ผิดครับ
เท่าไหร่ ตกเข้ารอบไหม
พี่เอเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้
สิบสองสามสี่เจ็ดครับ track A สิบสองสามสี่เจ็ด
ส่วนแท็กบีสองครับ
ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดแปด สิบสองสามศูนย์สามครับ
ในรุ่นนี้นะครับจะตกรอบประมาณสอง
B อันนี้ครับ เอ็ม ห้าหก ครับเบียร์กาลาดครับคันนี้
เอาเลยครับก็การออกมานะครับ อันนี้ก็งานอู่เบียร์กลาด เอ็ม ห้าสิบหกครับ
หนึ่งหกสี่ศูนย์ครับ run ที่สองครับ
ได้นะครับและเดี๋ยวดูครับทีมงานจะเฮหรือไม่เฮ
สิบเอ็ดสามป่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
สิบเอ็ดสี่เจ็ดเจ็ดครับสิบเอ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดครับยังอยู่ในกรอบกลุ่มผู้นำอยู่
ความเร็วท้ายร้อยเก้าสิบสี่ครับ
ดูครับอันนี้จากทีมงานช่างเบิร์ด
นี่ run ที่สองจากช่างเบิร์ดหลักห้าครับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์
สิบเอ็ดเจ็ดมีไหมสิบเอ็ดหกมีหรือเปล่า
สิบเอ็ดเก้าหกหนึ่งครับสิบเอ็ดเก้าหกหนึ่ง ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ทางด้านแท็กเอนะครับสุริยาเย็นสุขครับ โลดเรซิ่งตลาดไทยครับ อาร์ พี ซี และทีมอาเหล่าออฟไฟครับ วิ่งคู่กับหมายเลขหนึ่งศูนย์สามครับ เอาละครับเตรียมรถให้พร้อมเลยนะครับ ครับทางด้านแท็กเอนี่จะเป็น
หนึ่งหกเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับ
มาดู
แบงค์สิบเอ็ดสี่ห้าห้าครับสิบเอ็ดสี่ห้าห้าครับ
ดูทีมงานโชคที่ไทยครับ
ร้อยเก้าสิบ ห้าครับ โอ้โหสิบร้อยเจ็ดสิบครับสิบสองสาม
โอ้หลุดเลยครับพอซ้ายหายด้วยเลี้ยวซ้ายนะครับ
หกศูนย์ครับแท็กเอ
มาดูคันนี้ครับ
นี่ครับหกจุดเก้าลิตรครับแบงค์คลองสามครับตั้มมอนเตอร์
ลัชตะลาสีเกตครับ หกจุดเก้าลิตรแบงค์ของสามข้ามมอเตอร์บูมช่วงล่างนี่ครับ
เออนี่บูมช่วงล่างซิ่งนะครับ
ผู้ชายไม่เกี่ยงกันแล้วครับ เริ่มเกี่ยงกันแล้ว
หนึ่งหกหกสี่ครับ
และดูเวลาครับ จะทำเวลาตามที่ซ้อมได้หรือเปล่าครับดูเวลาเอาเองครับโอ้เรียบร้อยครับมาอยู่หัวตารางนะครับ
สิบเอ็ดสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสามห้าเจ็ด
สิบเอ็ดจุดสาม
ร้อยเก้าสิบหกครับ
อยู่ หัวตารางแล้วครับ ตารางแล้วครับมาดูอีกหนึ่งคันนะครับและแท็กวีครับวัชรพงศ์ผู้เรียนสุขครับน้ำอะไรที่อยุธยาครับ ร้าน เลเทคครับส่วน หนึ่งจุดเก้าครับ
ครับน้ำหนัก
เป็นการวิ่งรันที่สองนะครับ track A ครับแบงค์มะนาวครับส่วน
ครับทางด้านแท็กเอ
track B ครับน้ำอะไรซิ่งอยุธยา
ครับพันเทพสิทธิ
หนึ่งหกหกสี่หนึ่งหกแปดศูนย์ครับ
เลยนะครับความเร็วสามสิบเอ็ดสาม ถ้าไม่ดีก็อยู่ในเวทสิบเอ็ดสี่
A สิบเอ็ดสี่สี่ศูนย์ครับ B สิบเอ็ดสี่สี่สามครับ
เพราะฉะนั้นครับเร็วสุดนะตอนนี้เป็นแบงค์ทองสามครับ
ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้าเท่ากันครับ
โอ้โหเนี่ยครับโคตรเพี้ยนเลยเนี่ย
สิบเอ็ดสี่สี่ศูนย์สิบเอ็ดสี่สี่สามครับ
สิบเอ็ดจุดสามครับณตอนนี้ครับ
เวลาครับประมาณชุดหลัง
ถูกต้องครับมาดูคันนี้ครับทางด้านแท็กดีหมายเลขตองหนึ่งครับ
สองหนึ่งครับ
เป็นพิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์ครับ
อ่าคุณเก่งขโมยสดร้อนเลยครับ
ทีมงาน ดูครับ ดูพันเบต้าจิวพ่อ
พ่อเล่นนะครับ
หนึ่งหกสี่ห้าครับ
ท้ายอย่างเดียวครับ
หนึ่งหกน่าจะอยู่ตลาดนี้แล้ว
ท้ายอย่างเดียวครับ
เจ็ดสามเองนะ
สาดอมขับครับ
แต่เสียงโคตร
สิบเอ็ดหกศูนย์สี่ สิบเอ็ดหกศูนย์สี่
ท้ายไม่แรงครับเอ๊
หนึ่งหกสี่ห้าครับ
แต่เสียงเหมือนมีช่วงว่างขาทางหรือเปล่า
ความเร็วท้ายร้อยเก้าสิบครับ
แต่ท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
นี่คันสุดท้ายครับ
เป็นนัทภูมิทรัพย์มารพันธ์ครับทางแจ็คเล็กที่ขับตั้งเคาน์เตอร์เอกตลาดติงเทอร์โบ พัน
หนึ่งหกห้าเก้าครับ สิบเอ็ดห้าสองแปด สิบเอ็ดห้าสองแปด หนึ่งจุดหกห้าเก้าครับ
ครับ
ความเร็วท้ายร้อยเก้าสิบห้าครับ